คุณรู้หรือไม่ว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า บอสตันมีอัตราการไร้บ้านสูงที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา หรือเมืองนี้ใช้เงินเกือบพันล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อพยายามแก้ไขวิกฤตนี้ แต่จำนวนคนที่ต้องอยู่โดยไม่มีที่พักอาศัยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะเป็นอย่างไรถ้าทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้เกี่ยวกับความสำเร็จของบอสตันเป็นเพียงภาพลวงตา ภายใต้ตึกระฟ้าระยิบระยับ และถนนสายประวัติศาสตร์ ซ่อนเร้นวิกฤตการณ์อันกว้างใหญ่ไพศาลที่กัดกร่อนโครงสร้างอันแข็งแกร่งของชุมชน ทุกค่ำคืน ผู้คนนับพันถูกบังคับให้หาที่หลบภัยในเงามืด ถูกเพิกเฉย มองไม่เห็นและถูกลืม นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาที่อยู่อาศัย แต่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเงียบๆ ที่แพร่กระจายไปทั่วใจกลางเมืองที่ไม่ยอมรับว่ากำลังพ่ายแพ้ ยิ่งมองลึกลงไปก็ยิ่งตระหนักว่าวิกฤตไม่ได้อยู่แค่ขอบ แต่อยู่ที่แก่นกลาง นี่ไม่ใช่เรื่องราวของความหวัง แต่มันคือสัญญาณเตือนที่บอสตันไม่อาจเพิกเฉยได้ หนึ่ง. คือความจริงอันโหดร้ายของวิกฤตที่อยู่อาศัย ในบอสตัน ตลาดที่อยู่อาศัยในบอสตันไม่เพียงแต่มีราคาแพงเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่ผู้อยู่อาศัยหลายคนจะจ่ายไหว ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนเฉลี่ยในบอสตันปัจจุบัน สูงกว่า สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วประเทศถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกัน ราคาบ้านเฉลี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาสำหรับคนงาน ครู พยาบาล และพนักงานบริการจำนวนมาก นี่หมายถึงการใช้จ่ายมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ไปกับที่อยู่อาศัย ซึ่งเกินกว่าเกณฑ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่แนะนำสำหรับความสามารถในการซื้อ โดยทั่วไปแล้ว บริษัทให้เช่าจะกำหนดให้ผู้เช่ามีรายได้อย่างน้อย สาม เท่าของค่าเช่ารายเดือนสำหรับอพาร์ตเมนต์ราคา สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายถึงรายได้ต่อปีประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่า มีเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแรงงานในบอสตันเท่านั้นที่มีรายได้เท่านี้ ครูและพยาบาลส่วนใหญ่มีรายได้ระหว่าง หกหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งทำให้พวกเขาเสียเปรียบอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น ค่าเช่ายังเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากขึ้น ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ค่าใช้จ่ายเบื้องต้น เช่นเงินประกันและค่าธรรมเนียมนายหน้า อาจสูงถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่า ซึ่งเทียบเท่ากับค่าเช่า หนึ่ง หรือ สอง เดือน ก่อให้เกิดอุปสรรคอีกประการหนึ่ง นอกจากนี้ ค่าครองชีพในบอสตันยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศถึง สี่สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายด้านอาหาร ค่าเดินทาง และค่าสาธารณูปโภค เมื่อรวมกันแล้ว ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินของผู้อยู่อาศัยจำนวนมาก ทำให้ผู้อยู่อาศัยที่มั่นคง เป็นเป้าหมายที่ยากจะบรรลุสำหรับประชากรจำนวนมากขึ้นในเมือง สอง. จำนวนผู้ไร้บ้านที่เพิ่มขึ้น ตัวเลขคนไร้บ้านในบอสตันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ เผยให้เห็นวิกฤตการณ์ที่รุนแรงกว่าที่ข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุไว้ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ถูกนับว่าเป็นคนไร้บ้านในเมือง ระหว่าง หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน คน ซึ่งเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า แต่ตัวเลขอย่างเป็นทางการนี้แทบจะไม่ครอบคลุมความเป็นจริงทั้งหมด มีคนอีกหลายพันคนที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่า คนไร้บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ อาศัยอยู่ในรถยนต์ นอนโซฟา หรือหาที่พักพิงในสถานที่ชั่วคราวที่ไม่ปลอดภัย บุคคลเหล่านี้มักถูกมองข้ามในสถิติทำให้ยากต่อการแก้ไขวิกฤตอย่างครอบคลุม วิกฤตนี้ยังเผยให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในระบบ ประชากรผิวดำมีเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ของประชากรบอสตัน ซึ่งคิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ครอบครัวชาวละตินก็เผชิญกับความยากลำบากที่ไม่สมส่วนเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันจำนวนคนไร้บ้านในครอบครัวที่มีเด็กและเยาวชนก็เพิ่มขึ้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในเมืองกำลังประสบกับความทุกข์ยากมากที่สุด ศูนย์พักพิงมักดำเนินการเกินขีดจำกัด บังคับให้เมืองต้องใช้สถานที่รองรับ เช่นโรงแรม หรือแม้แต่สนามบิน เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราว การแก้ไขปัญหาระยะสั้นนี้ เผยให้เห็นช่องว่างที่เพิ่มขึ้น ระหว่างความต้องการความช่วยเหลือ และศักยภาพของเมืองในการจัดหาความช่วยเหลือ ครอบครัวผู้อพยพที่เดินทางมาถึงบอสตัน ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับระบบที่เปราะบางนี้ ในเมืองที่โด่งดังในด้านนวัตกรรม และทรัพยากร ประชากรไร้บ้านที่เพิ่มขึ้นนี้ ท้าทายแนวคิดเรื่องความมั่นคง และโอกาสอย่างแท้จริง บอสตันจะเติบโตและเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร ในขณะที่หลายคนยังคงไร้ที่อยู่อาศัย แนวโน้มนี้ส่งสารที่ทรงพลังจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความมุ่งมั่นเป็นหัวใจสำคัญ สาม. ใครบ้างที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความจริงก็คือ วิกฤตที่อยู่อาศัยของบอสตันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มคนที่มักถูกมองว่าเปราะบางอีกต่อไป แต่มันกำลังส่งผลกระทบอย่างรวดเร็ว ต่อคนทำงานหลายหลายกลุ่ม ซึ่งเป็นแกนหลักของเศรษฐกิจของเมือง ครู พยาบาล พนักงานบริการ และนักเรียน ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของบอสตันกำลังถูกบีบให้ต้องจ่ายค่าเช่า และค่าครองชีพที่สูงขึ้น กว่าการเติบโตของค่าจ้างอย่างมาก ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าเช่าเฉลี่ยของอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนในบอสตันพุ่งสูงกว่า สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ซึ่งเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบสอง ขณะเดียวกัน ค่าจ้างเฉลี่ยของคนงานที่จำเป็นหลายคนยังคงทรงตัว โดยมีรายได้เฉลี่ยอยู่ระหว่าง สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มมากขึ้นนี้ หมายความว่าแม้แต่คนที่ทำงานประจำก็ยังต้องดิ้นรนหาเงินมาจ่ายค่าที่อยู่อาศัย โดยมักจะใช้จ่ายมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ไปกับค่าเช่าเพียงอย่างเดียว ด้วยรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ บอสตันจึงดูเจริญรุ่งเรืองบนกระดาษ แต่รายได้นี้กลับกระจายตัวไม่เท่าเทียมกัน คนงานชนชั้นกลางจำนวนมาก พบว่าตนเองไม่สามารถหาที่อยู่อาศัยที่มั่นคงได้ ความตึงเครียดทางการเงินแผ่ขยายออกไปนอกเหนือจากตัวบุคคล ส่งผลกระทบต่อครอบครัว โรงเรียน และระบบการดูแลสุขภาพ เมื่อนักการศึกษาและผู้ให้บริการด้านสุขภาพของเมืองเผชิญกับความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ก็จะบั่นทอนสถาบันต่างๆ ที่สนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชน คำถามสำคัญยังคงอยู่คือ บอสตันจะลดช่องว่างความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยที่กว้างขึ้นนี้ได้อย่างไร หากปราศจากการแทรกแซงอย่างจริงจัง วิกฤตจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น คุกคามโครงสร้างทางสังคมของเมืองที่ภาคภูมิใจในโอกาสและนวัตกรรม สี่. ตาข่ายนิรภัยในปัจจุบันและข้อจำกัด บอสตันเป็นเมืองที่โดดเด่นในบรรดาเมืองต่างๆ ของอเมริกา เนื่องจากกฎหมายสิทธิในการพักอาศัยของรัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งรับรองที่พักพิงฉุกเฉินสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก และสตรีมีครรภ์ที่ไร้บ้าน กฎหมายฉบับนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ประชากรไร้บ้านในบอสตันเพียงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ไม่มีที่อยู่อาศัย เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของประเทศที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แม้จะมีการคุ้มครองนี้ แต่จำนวนคนไร้บ้านในบอสตันกลับเพิ่มสูงขึ้น โดยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ไร้บ้านระหว่าง หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน คน ซึ่งเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า อย่างไรก็ตาม ระบบที่พักพิงกำลังเผชิญกับภาวะตึงเครียดอย่างหนัก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบ ห้าพัน ครอบครัวต้องพึ่งพาที่พักพิงฉุกเฉิน ซึ่งมักทำให้สิ่งอำนวยความสะดวกเกินขีดความสามารถ เพื่อรองรับความต้องการนี้ บอสตันได้ใช้ทางเลือกที่พักพิงชั่วคราว เช่น โรงแรม โมเทล และแม้แต่บางส่วนของสนามบินโลแกน เพื่อเป็นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ วิธีแก้ปัญหาชั่วคราวเหล่านี้ให้ที่พักพิงชั่วคราว แต่ขาดความยั่งยืนและการสนับสนุนที่ครอบคลุมที่จำเป็นสำหรับผู้คนในการสร้างชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงนโยบายได้เพิ่มความท้าทายใหม่ๆ ปัจจุบันครอบครัวต่างๆ ต้องเผชิญกับข้อจำกัดการเข้าพักในที่พักพิงชั่วคราวเป็นเวลา เก้า เดือน ขณะที่ที่พักพิงชั่วคราวจำกัดการเข้าพักไว้ที่ ห้า วัน กฎเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรตามความต้องการ แต่มีความเสี่ยงที่จะทำให้บางครอบครัวตกอยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนแอลง หากไม่สามารถหาที่อยู่อาศัยถาวรได้ ความจุของที่พักพิงถูกจำกัดไว้ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครอบครัว ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจจัดลำดับความสำคัญ ทหารผ่านศึก เหยื่อการขับไล่โดยไม่มีความผิด และผู้พลัดถิ่นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ได้รับสิทธิ์ในการมีที่อยู่อาศัยถาวรก่อน ในขณะที่ครอบครัวผู้อพยพ และผู้ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่จำนวนมาก มักจะต้องรอนานกว่าปกติ หรือถูกละเลย ระบบนี้ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงกัน นักวิจารณ์เตือนว่าการจำกัดการเข้าถึงที่พักพิง อาจเพิ่มจำนวนคนไร้บ้านที่ไม่มีที่พักพิง ขณะที่ผู้สนับสนุนแย้งว่าข้อจำกัดเหล่านี้ช่วยป้องกันไม่ให้ระบบล้น ขณะที่บอสตันเผชิญกับการคาดการณ์ว่าจำนวนคนไร้บ้านจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในทศวรรษหน้า คำถามยังคงอยู่ว่าตาข่ายนิรภัยนี้จะอยู่ได้หรือไม่ หรือเมืองจำเป็นต้องทบทวนแนวทางในการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยระยะยาว ห้า เรื่องจริงจากท้องถนน จากการต่อสู้ดิ้นรนสู่ความหวัง เรื่องจริงจากท้องถนนทำให้สถิติที่เย็นชากลายเป็นความจริง เผยให้เห็นใบหน้าของมนุษย์ในวิกฤตที่มักจะถูกจำกัดด้วยตัวเลข คาร์ลอส คุณพ่อผู้อพยพลูกสามคนหนีออกจากบ้านเกิดเพื่อแสวงหาความปลอดภัยและอนาคตที่ดีกว่า เมื่อเขามาถึงบอสตัน เขาและครอบครัวพบว่าตนเองอยู่ในกลุ่มคนไร้บ้านที่เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามสถิติระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันสี่สิบสี่ พวกเขาอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งของเมืองที่แออัด ซึ่งปัจจุบันมีครอบครัวกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ครอบครัว แย่งชิงพื้นที่จำกัด คาร์ลอสต้องดิ้นรนหางานที่มั่นคงเป็นเวลาหลายเดือน ควบคู่ไปกับดูแลลูกๆของเขา โดยต้องปรับตัวเข้ากับระบบศูนย์พักพิง ที่สามารถรองรับได้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเราทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเพื่อความหวัง แต่ชีวิตในศูนย์พักพิงทำให้ฉันกังวลเกี่ยวกับอนาคตของลูกๆ ซานรา หญิงสูงอายุที่มีรายได้คงที่ เป็นตัวแทนของกลุ่มคนไร้บ้านกลุ่มหนึ่งที่กำลังเติบโต ปัจจุบันผู้สูงอายุคิดเป็นเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของคนไร้บ้านในบอสตัน ซึ่งหลายคนต้องใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน ด้วยเงินบำนาญที่ยังคงทรงตัว ขณะที่ค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สอง ปี แซนดราต้องย้ายบ้านถึง สี่ ครั้งในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา โดยแต่ละครั้งต้องย้ายไปยังที่อยู่อาศัยขนาดเล็กกว่า และราคาไม่แพง เธอเล่าให้ฟังว่าการย้ายบ้านทุกครั้งรู้สึกเหมือนสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองไป แต่ถึงแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้ ความอดทนของแซนดราก็ยังคงโดดเด่น เธอยังคงสนับสนุนให้มีที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุที่ราคาไม่แพงมากขึ้น ร่วมกับชาวบอสตันหลายพันคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องราคาที่อยู่อาศัยที่เอื้อมไม่ถึงนี้ นอกจากนี้ยังมีลิซ่า ครูที่มีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งเพิ่งพบว่าตัวเองไม่มีที่อยู่อาศัยแม้จะมีงานประจำทำอยู่ก็ตาม เธอเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนคนไร้บ้านที่เพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มผู้ใหญ่วัยทำงานในเขตมหานครบอสตันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม โดยอาศัยอยู่ในบ้านพักคนไร้บ้านชั่วคราว ซึ่งรัฐจัดให้เขาเป็นคนไร้บ้าน ลิซ่าเล่าให้ฟังว่า การจะหาบ้านเช่าที่เรียกร้องรายได้มากกว่าค่าเช่าถึง สาม เท่าเป็นเรื่องยากเพียงใด ซึ่งเป็นอุปสรรคสำหรับชนชั้นกลางหลายคน เธอกล่าวว่ารู้สึกเหมือนเมืองนี้มองข้ามผู้คนที่ทำงานหนักเบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้ ซึ่งเน้นย้ำถึงความรู้สึกที่หลายคนมองไม่เห็น เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคนไร้บ้านเป็นเครือข่ายประสบการณ์ที่ซับซ้อนมากกว่าที่จะเป็นเพียงเรื่องเล่าเพียงเรื่องเดียว เบื้องหลังสถิติทุกอันคือบุคคลที่มีความฝัน ความกลัว และเรื่องราวที่น่ารับฟัง หก อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนวิกฤตนี้ วิกฤตคนไร้บ้านในบอสตันเกิดจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ สังคม และระบบที่ซับซ้อน ซึ่งเชื่อมโยงกันอย่างน่าวิตก หัวใจสำคัญของปัญหาคือ ปัญหาความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยที่ทวีความรุนแรงขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ตลาดการเช่าของบอสตันกลายเป็นหนึ่งในตลาดที่แพงที่สุดในประเทศ โดยอัตราว่างยังคงอยู่ในระดับต่ำ และค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเช่าพุ่งสูงขึ้นโดยเฉลี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าการเติบโตของค่าจ้างสำหรับคนงานส่วนใหญ่อย่างมาก ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่ครอบครัวที่มีรายได้ขั้นต่ำหรือรายได้ปานกลาง จะมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ปัญหาที่ซ้ำเติมปัญหานี้คือปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่ยังคงมีอยู่ ผู้อยู่อาศัยจำนวนมากต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน แต่ก็ยังไม่สามารถรับมือกับค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นได้ ที่สำคัญ โครงการช่วยเหลือผู้เช่าที่อยู่อาศัยในท้องถิ่นของรัฐแมสซาชูเซตส์ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้เช่าที่มีรายได้น้อย ถูกระงับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องจากไม่สามารถรับมือกับค่าเช่าที่พุ่งสูงขึ้นในปัจจุบันได้ ช่องว่างระหว่างรายได้และค่าที่อยู่อาศัยที่กว้างขึ้นนี้ทำให้ผู้คนหลายล้านคนมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียบ้าน แต่ความท้าทายทางเศรษฐกิจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวเท่านั้น ปัญหาสังคม เช่น ปัญหาสุขภาพจิต และปัญหาการใช้สารเสพติด ส่งผลกระทบต่อประชากรไร้บ้านในบอสตันจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ทางเลือกในการรักษาที่เอื้อมถึงยังคงมีอยู่อย่างจำกัด ผลสำรวจของคณะกรรมการสาธารณสุขบอสตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ไร้บ้านที่ไม่มีประวัติการถูกคุมขัง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าวงจรระหว่างระบบยุติธรรม และภาวะไร้บ้าน เป็นอุปสรรคสำคัญต่อผู้คนจำนวนมาก ปัจจัยเหล่านี้ยังมีอุปสรรคเชิงระบบที่หยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ แนวทางปฏิบัติเช่น การกำหนดขอบเขตที่อยู่อาศัย และการเลือกปฏิบัติที่ยังคงดำเนินอยู่ ยังคงส่งผลกระทบต่อชุมชนคนผิวดำและชาวลาตินอย่างไม่สมส่วน ส่งผลให้ชาวผิวดำในบอสตันต้องเผชิญกับภาวะไร้บ้านในอัตราที่สูงกว่าชาวผิวขาวเกือบ สิบเอ็ด เท่า กล่าวโดยสรุป วิกฤตคนไร้บ้านในบอสตันเป็นปัญหาที่ซับซ้อน และการเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถแก้ไขได้ หากปราศจากนโยบายที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัย การเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ และความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ วิกฤตการณ์นี้จะยิ่งเลวร้ายลง ส่งผลกระทบต่อครอบครัว ผู้สูงอายุ และคนทำงานมากขึ้นทุกปี เจ็ด การตอบสนองของรัฐบาลและชุมชน การรับมือปัญหาคนไร้บ้านของบอสตันแสดงให้เห็นถึงทั้งนวัตกรรม และความท้าทายเร่งด่วน เมืองได้นำแบบจำลองที่อยู่อาศัยมาก่อน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่จัดหาที่อยู่อาศัยถาวร โดยไม่เรียกร้องให้มีสติสัมปชัญญะหรือการจ้างงานมากก่อน วิธีการนี้ให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ ตัวอย่างเช่น รายงานของ Pine Street ระบุว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของประชากรในโครงการยังคงมีที่อยู่อาศัยหลังจากผ่านไปหนึ่งปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าที่อยู่อาศัยที่มั่นคง สามารถเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการฟื้นฟูและการกลับคืนสู่สังคมได้อย่างไร แต่เงินทุนยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ ในปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐแมสซาชูเซตส์จัดสรรงบประมาณเพียง สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับโครงการคนไร้บ้าน ซึ่งเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของงบประมาณ สามจุดหกสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ฮัดจัดสรรให้ทั่วประเทศ ช่องว่างด้านเงินทุนที่เห็นได้ชัดนี้ จำกัดความสามารถของเมืองในการขยายโครงการที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ ให้สอดคล้องกับความต้องการที่เพิ่มขึ้น โครงการดูแลต่อเนื่องของบอสตัน พยายามประสานงานความพยายามระหว่างหน่วยงานต่างๆ โดยการแจกจ่ายเงินช่วยเหลือ และกำหนดเป้าหมายทั่วทั้งระบบ แม้จะมีพันธกิจที่ทะเยอทะยาน แต่ก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดด้านขีดความสามารถ และความยากลำบากในการรองรับความต้องการ สถานพักพิงดำเนินงานเกินขีดความสามารถ โดยมักต้องพึ่งพาทางเลือกที่ล้นเกิน เช่นโรงแรม หรือสถานที่ชั่วคราว เพื่อรองรับผู้คนจำนวนมากขึ้น องค์กรชุมชนต่างๆ เข้ามาช่วยเสริมความพยายามเหล่านี้ กลุ่มต่างๆ เช่น Pine Street Saint Francis House และ Boston Healthcare for the Homeless ได้ผสมประสานที่อยู่อาศัยเข้ากับดูแลสุขภาพ การฝึกอบรมงาน และการสนับสนุนด้านพฤติกรรม บริการแบบบูรณาการเหล่านี้มีความสำคัญ และมีประสิทธิภาพ แต่ยังคงขาดเงินทุนอย่างต่อเนื่อง หากปราศจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นในเจตนงทางการเมือง ช่องว่างระหว่างทรัพยากรและความต้องการก็จะยิ่งกว้างขึ้น คำถามสำคัญยังคงอยู่ว่า บอสตันจะขยายโครงการเหล่านี้ได้เร็วพอที่จะป้องกันไม่ให้ปัญหาคนไร้บ้านลุกลามมากขึ้นหรือไม่ แปด เราจะทำอย่างไรได้บ้าง บทเรียนจากต่างประเทศ วิกฤตที่อยู่อาศัยของบอสตันอาจดูหนักหนาสาหัส แต่ก็มีบทเรียนอันทรงคุณค่าให้เรียนรู้จากเมืองต่างๆ ในต่างประเทศ ที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาที่คล้ายคลึงกัน ตัวอย่างที่โดดเด่นคือเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ ซึ่งได้กลายเป็นต้นแบบระดับโลกในการลดปัญหาคนไร้บ้าน ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา เฮลซิงกิสามารถลดจำนวนประชากรคนไร้บ้านจากประมาณ หมื่นแปดพัน คน เหลือเพียงกว่า เจ็ดสิบ คน ซึ่งลดลงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จอันน่าประทับใจนี้ไม่ได้เป็นผลมาจากที่พักพิงชั่วคราว หรือการแก้ไขปัญหาในระยะสั้น แต่เฮลซิงกิได้นำกลยุทธ์ระยะยาวที่เน้นที่อยู่อาศัยราคาประหยัดแบบถาวรมาปรับใช้ ควบคู่ไปกับการสนับสนุนทางสังคมอย่างครอบคลุม หัวใจสำคัญของความสำเร็จนี้คือ แนวทางที่อยู่อาศัยเป็นอันดับแรก วิธีการนี้ให้ความสำคัญกับการพาผู้คนเข้าสู่บ้านที่มั่นคงอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงให้บริการที่ครอบคลุม เช่นการดูแลสุขภาพจิต การบำบัดผู้ติดยาเสพติด และความช่วยเหลือด้านอาชีพ แตกต่างจากรูปแบบเดิมๆ ที่อยู่อาศัยเป็นอันดับแรกจะขจัดอุปสรรคต่างๆ เช่น ข้อกำหนดการงดดื่มสุรา หรือการเข้าร่วมโครงการบังคับ ก่อนที่จะจัดหาที่อยู่อาศัย รัฐบาลฟินแลนด์ได้ลงทุนอย่างหนักในการสร้างที่อยู่อาศัยราคาประหยัด และมั่นใจว่าบ้านเหล่านี้จะถูกรวมเข้ากับชุมชนที่มีอยู่เดิม ไม่ใช่สลัมที่โดดเดี่ยว ช่วยให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกเชื่อมโยง และได้รับการสนับสนุน ความพยายามในปัจจุบันของบอสตันสะท้อนถึงหลักการเหล่านี้บางส่วน แต่ยังขาดขอบเขตและการบูรณาการอย่างลึกซึ้ง ดังที่เห็นในฟินแลนด์ ร่างกฎหมายพันธบัตรที่อยู่อาศัยของรัฐแมสซาชูเซตส์ปี สองพันยี่สิบสี่ มีเป้าหมายที่จะอัดฉีดเงิน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อกระตุ้นการก่อสร้างที่อยู่อาศัยราคาประหยัด อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของร่างกฎหมายนี้ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของรัฐบาลท้องถิ่น และอุปสรรคด้านกฎระเบียบที่มักทำให้โครงการล่าช้าหรือถูกปิดกั้น ยิ่งไปกว่านั้น บอสตันสามารถเร่งความก้าวหน้าได้ ด้วยการขยายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน รวบรวมทรัพยากร ความเชี่ยวชาญ และนวัตกรรม เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ความท้าทายนี้ไม่ได้มีเพียงเรื่องการเงินเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยเจตจำนงทางการเมือง และความมุ่งมั่นทางสังคมที่เข้มแข็ง บอสตันจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ โดยยอมรับแผนระยะยาวที่ครอบคลุมเช่นเดียวกับเฮลซิงกิ ความเป็นไปได้นี้ไม่ใช่แค่ความหวัง เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการพลิกสถานการณ์ปัญหาคนไร้บ้าน ในหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกา เก้า เส้นทางข้างหน้าบอสตันต้องการอะไร เส้นทางข้างหน้าสำหรับวิกฤตที่อยู่อาศัยของบอสตันเต็มไปด้วยทั้งความท้าทายเร่งด่วน และโอกาสสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลง ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า หากปราศจากการดำเนินการที่กล้าหาญและครอบคลุมในวงกว้างจำนวนคนไร้บ้านอาจเพิ่มขึ้น ยี่สิ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ในทศวรรษหน้า ศักยภาพที่น่าตกใจนี้เกิดจากแรงกดดันที่ทับซ้อนกันหลายประการ การคุ้มครองการขับไล่ที่หมดอายุลง อัตราเงินเฟ้อที่ยังคงดำเนินอยู่ ค่าจ้างที่คงที่ และนโยบายที่อยู่อาศัยที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในปัจจุบันของครอบครัวคนทำงาน เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ผู้นำของบอสตันต้องเร่งขยายที่อยู่อาศัยราคาประหยัด ไม่ใช่แค่การสร้างที่อยู่อาศัยใหม่เท่านั้น แต่ยังต้องรักษาที่อยู่อาศัยราคาประหยัดที่มีอยู่เดิม ซึ่งกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากตลาดอีกด้วย การปฏิรูปการแบ่งเขตและกฎการก่อสร้างในท้องถิ่นเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเร่งการพัฒนาและลดต้นทุน สิ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือการทำให้มั่นใจว่า โครงการใหม่ๆ จะมีที่อยู่อาศัยจำนวนมาก ที่ผู้อยู่อาศัยมีรายได้น้อยถึงปานกลางสามารถซื้อหาได้ นอกเหนือจากที่อยู่อาศัยแล้ว การแก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน ยังหมายถึงการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต และการติดยาเสพติดที่หลายคนต้องเผชิญ ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ หากปราศจากการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ การให้คำปรึกษา และการฝึกอบรมงาน กลยุทธ์ในอนาคตของบอสตันต้องบูรณาการบริการเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้การสนับสนุนแบบองค์รวมอย่างแท้จริง ความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หน่วยงานภาครัฐ นักพัฒนาเอกชน และกลุ่มชุมชนจำเป็นต้องดึงทรัพยากรและความเชี่ยวชาญออกมาใช้ และที่สำคัญไม่แพ้กัน เสียงของผู้ที่ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย จะต้องกำหนดนโยบายที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือพวกเขา ท้ายที่สุดแล้ว ความสามารถของบอสตันในการเอาชนะวิกฤตนี้ จะเป็นผลจากความกล้าหาญทางการเมืองที่แข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นของสาธารณชน ซึ่งจะเปลี่ยนภัยพิบัติที่กำลังใกล้เข้ามา ให้กลายเป็นเรื่องราวแห่งความหวังและความยืดหยุ่น สิบ บทบาทของบุคคลและชุมชน แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่ จะเป็นสิ่งจำเป็นในการแก้ไขวิกฤตที่อยู่อาศัยของบอสตัน แต่การกระทำของบุคคลและชุมชน ก็เป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังไม่แพ้กันสำหรับการเปลี่ยนแปลง สำหรับผู้ที่เผชิญกับความไม่มั่นคงด้านที่อยู่อาศัย การสร้างกองทุนออมทรัพย์ฉุกเฉิน อาจเป็นเสมือนเส้นชีวิตในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ไม่คาดคิด เช่น การตกงานหรือค่ารักษาพยาบาล การมีงานที่มั่นคง แม้ว่าจะต้องทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือแสวงหาทักษะใหม่ๆ จะช่วยสร้างความมั่นคง และความยืดหยุ่นให้กับตนเอง แต่การเตรียมความพร้อมทางการเงินเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพรวมเท่านั้น การสร้างเครือข่ายส่วนบุคคล ครอบครัว เพื่อน เพื่อนบ้าน และกลุ่มสนับสนุนในท้องถิ่นที่แข็งแกร่ง จะช่วยสร้างความอบอุ่นทางอารมณ์ และความช่วยเหลือในทางปฏิบัติ เช่น ที่อยู่อาศัยชั่วคราว หรือทรัพยากรร่วมกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในวงกว้างกว่านั้น การมีส่วนร่วมของชุมชนจะขยายความพยายามเหล่านี้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การเป็นอาสาสมัครกับองค์กรต่างๆ เช่น Pine Street จะนำความเห็นอกเห็นใจมาสู่การปฏิบัติจริง โดยการสนับสนุนศูนย์พักพิง และบริการต่างๆ ซึ่งเป็นประโยชน์โดยตรงต่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ การบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือสิ่งของ จะช่วยให้องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สามารถขยายขอบเขตการเข้าถึง และพัฒนาโครงการต่างๆ ได้ การสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ เป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ชุมชนมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมกับผู้กำหนดนโยบาย การเข้าร่วมเวทีสาธารณะ และการเรียกร้องความรับผิดชอบ จะทำให้บุคคลสามารถมีอิทธิพลต่อนโยบาย และเงินทุน ที่กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการสร้างความตระหนักรู้แก่สาธารณชน การแบ่งปันเรื่องราว และการพูดคุยอย่างเปิดใจเกี่ยวกับคนไร้บ้าน ช่วยขจัดอคติเชิงลบที่เป็นอันตราย การทำความเข้าใจสาเหตุที่ซับซ้อน ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ ปัญหาสุขภาพจิต และอุปสรรคเชิงระบบ จะช่วยส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจ และกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำร่วมกัน ท้ายที่สุดแล้ว ทุกความพยายามล้วนมีความหมาย การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เต็มไปด้วยความเมตตา หรือการสนับสนุน จะสร้างแรงผลักดันไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน บทบาทของทั้งบุคคลและชุมชนเหล่านี้เมื่อรวมกันแล้ว จะเป็นรากฐานแห่งความหวัง และการเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้อยู่อาศัยที่เปราะบางที่สุดของบอสตัน ขอบคุณที่รับชมจนจบ กดติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป